ทีนี้ก็มาถึงคำว่า <c oughs> ตะกูดตะกูดค <c oughs> ือหางเสือเรือเรียกว่าตะกูด <c oughs> <c oughs> ภาษาคนธรรมดาก็หมายถึงหางเสือเรือที่ติดท้ายเรือที่ว่าคอยคับให้เรือแล่นไปตามต้องการมีหางเสือเรือ <c oughs> ถ้าภาษาธรรม มันเป็นเรือชนิดหนึ่งเป็นอัตภาพนาวาเป็นอัตภาพนาวามันเป็นเรือชีวิตเรือชีวิตต้องมีหางเสือเรือคือธรรมะโดยเฉพาะก็เพ่งเล็งไปยังสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญาสติปัญญาเป็นหางเสือเรือของอัตภาพนาวา เป็นหางเ,เรือที่ประกอบขึ้นด้วยธรรมะถ้าเป็นภาษาคนก็หางเ,เรือทำด้วยไม้ขแขวนไว้ที่หางเรือแต่ถ้าเป็นภาษาธรรมก็เป็นสติสมาชัญญา่ญะที่ขแขวนไว้ที่อัตภาพนาวาชีวิตจ,จิตใจที่จะได้เคลื่อนไหว เลื่อนเคลื่อนไปอย่างถูกต้อง <c oughs> ภาษาคนคือหางเสือเรือท้าเรือภาษาธรรมสติปัญญาอยู่ที่ท้ายชีวิตหรืออัต,ตภาพนาวา คำว่าอัตภาพนาวาเนี่ยคือร่างกายชีวิตนี่มีขันมีธาตมีอายตนะมีมือมีตีนมีหัวมีรวมกันแล้วก็เรียกว่าอัตภาพนาวาเป็นสิ่งที่ต้องถือท้ายให้ตรงด้วยหางเสือของมันคือธรรมะหรือสติสัมปชัญญะ